มันเจ็บอุราเพราะรักเขาข้างเดียว เลี้ยวบางหน้าของตัวในเว
บอล
ครับ
มันบ่ได้ว่าขาดเสียงเพลงเสียงร้องเสียงรำบรรยากาศเป็นพี่น้องเอ้ย นักร้องปั้นผู้ใดเขาก็หนีปลาเบิด
ก็จะได้
อันแอดมินนั่นสัน
แอดมินกลับบ้านนะครับ
กลับแล้ว
ครับ
เหลือผู้ใดอันอยู่ออฟฟิศนะ
เหลือแต่แม่บ้านเลยนะครับ
เหลือแต่แม่บ้าน
ครับ
แม่น แล้วมึงไปเอิ้นแม่บ้านมาไป จับแม่บ้านเนี่ยเราร้องรถ อืมให้มันเป็นสุขุนรถ ใครคันคายประธานฮ่างนี่ เนาะ อยากร้องมุนม้วนเนี่ยสิร้องปันพี่ปันน้องฟังพี่น้องเอ้ย นี่เกี่ยวเข้าเกี่ยวป่าแล้วไหมบรรยากาศ แบบนี้ คิดฮอดบ้านกลับมาบ้านเขา
แม่แม่บ้านมา
เออ อัน เรียบร้อยเลยบ่ข้างใน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ลง
ไอ้ห้องตัดต่อได้สั่ง
เสร็จแล้วค่ะ
ได้ถูกลำอยู่บ่
รู้แล้วค่ะ
เออร้องเพลงไปได้ฟังนะได้อยู่บ่
ได้อยู่ค่ะ แต่มันสิม่วนบ่ล่ะค่ะ
เออม้วนบ่ม้วนก็ยากคะแนนมันร้องถึกคีนะ
ลองเบิ่งบ่ค่ะ
เอา โน้นั้นคุณก็ได้มันจังเด่น เอา ใครอยู่ดอกมัน ขอให้มันไข่ก่อนบักกระจักกระแจมก็พอ เอาฟังมุนุพี่น้องจับร้องปัทุกคนในออฟฟิศนี่
คนซาเบิดบาน ว่าน้องมันกับน้องปีกายสินสอดวาดไว้ ทองสองบาทค่าดองครึ่งเศษรอนัดวันแต่งชาวบ้านคือต่อว่าวันผูกแขนจนสองปีผ่านแล้วเด้อแฟนยังหาวันแต่งงานบ่พอ อายเปลี่ยนที่ทางหรือว่าเงินบ่ทัน งานแต่งเป็นมันใจน้องวันเมื่อเปลี่ยนพอสอ พ่อหน้าผู้ใด ก็ถามไทยได้วันแล้วบ่ คือหาคำตอบบ่พอได้แต่รออายมาร่วมทางเพื่อนมันที่หลังเขาแต่งไปแล้วหลายคู่ อยากให้ อายหู ว่าน้องอดสู้ใจ จัง หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจักมันเฮ็ดหยัง น้องคือใครห่างห่างบ่สมหวังซ้ำยังขายนา คนซาเบิดบาน ว่าน้องมันบ่มีมือแต่ง ผ่านหนาวเขาเล็กหามือแต่งบ่ได้ เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบอกกล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์ น้องถูกหลายคนตราหน้า ให้ฉายา ว่ามา คา ดอง
เอาละบอล ซ้อมจะน้อยก่อนเสียงยังบ่ถึงปานใด ก็ปัดกวาดเช็ดไปนำมันนั่นแหละ
ค่ะก็สิเฮ็ดคือเก่านี่ล่ะค่ะ
อืม เอาให้แก้ตัวจักเพลงนึง เอาแต่เอาเพลงยัง เอา ให้แก้ตัว ให้บอลพิมพ์ให้
ขอแล้วบ่แต่งเด้อ
ขอแล้วบ่แต่งคือบ่เคยได้ยินมาเอาลองมึงดู
คือบ่ล่ะ
ม่วนอยู่บ่
ขอแล้วบ่แต่งนะครับ
เบิ่งสูงแล้วบ่เป็นตะม่วนเพลงช้าอย่างยากแล้วเพลงเร็วแห้งเต็ก
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันพอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมพรหมอนข้างวังเชยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา ไอ้คงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบข้างยังแล้วจึงไม่มา ยอมนั่งเอามือค้ำค้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราเพราะรักเขาข้างเดียว เลี้ยวเบื้องหน้าของโตในเว แฟนเจ้าแฟนทำไมไม่มา มาเขาแล้วเป็นอย่างบ่เต คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ที่ก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจ ให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า ขันบ่เอายามาขอมามันเสียแห้งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วมีเฉยผู้ถูกเยยมันนายเอาเลือจังแม่เสียแห้งรอ ได้สู่ขอก็ยังห่างเอ เหลียวบังหน้าของโตในเว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาเขาแล้วเป็นอย่างบ่เต คอยโซแลงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเดผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ที่ก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจะสิสมใจเจ้า ขันบ่เอายามาขอมามันเสียแห้งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วมีเฉยผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเลือจังแม่เสียแห้งรอ ได้สู่ขอก็ยังห่างเอ
โอเค ก็บ่ปานใด ก็บ่ปานใดเอ้านี่แหละมือน้อยๆไปเมื่อมันสิดึก ให้พี่ให้น้องคนพิจารณาน้องจอยเนาะ
เมื่อก็ได้สาขา
เอ้าทำทำเสียงส่วนมากว่าม่วนเดี๋ยวจะเฮ็ดเพลงให้ ไปกินเงินเดือนเก้าพันคือเก้าก่อน ไป พี่น้องว่าจะได้ผมว่าบ่ผ่านนะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าผมว่าก็ม่วนอยู่เดะ
ม่วนอะไรมึงมักเข่าหัน เออ โพโพด